สลามครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมอัญมณีนะครับ ที่ฟาโรห์นะครับ ชอบนะครับโปรดปรานมันนะครับ ชอบมันอย่างที่สุดนะครับ ก็คือลาพิสลาชูลีนั่นเองนะครับ เป็นอัญมณีสีฟ้านะครับ เพราะฟาโรห์นะครับ เชื่อว่ามันนะครับ เป็นตัวแทนของสวงสวรรค์นั่นเองนะครับ หรือว่าสามารถปกป้องภัยจากสิ่งชั่วร้ายนะครับ และก็สามารถนำดวงวิญญาณของมันไปได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะปกป้องฟาโรห์ได้นะครับ ให้พ้นจากพระองค์อัลเลอฮ์ได้นะครับ พระองค์อัลเลอฮ์ทรง ให้ฟาโรห์นะครับ จมน้ำตายนะครับ และทรงให้ร่างของฟาโรห์นะครับ เป็นแบบอย่างในโลกนี้นั่นเองนะครับ ถูกรักษาเอาไว้นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นตัวเยี่ยงอย่างนะครับ ให้มนุษย์นะครับที่ฝ่าฝืนพระองค์อัลเลอฮ์นั่นเองนะครับ ซึ่งพระองค์ทรงรักษาร่างของฟาโรห์ไว้จนถึงปัจจุบันนะครับ และมีให้เยี่ยมชมอยู่นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างนั่นเองนะครับ เพื่อให้มนุษย์ได้ใช้สติปัญญานั่นเองนะครับ ในการไต่ตองดูแร่ชนิดนี้นะครับ ลาพิสนี้นะครับ ที่พระองค์อัลเลอฮ์นะครับ ทรงสร้างนะครับ โอ้โห นี่นี่ไปไล่แทรกตัวอยู่ด้วยนะครับ ที่ว่าเป็นข่าวอยู่นะครับ ที่ฟาโรห์กำไรของฟาโรห์นะครับ ที่เป็นหัวเป็นลาพิสลาซูรีนะครับ เป็นทองคำนะครับ ที่ว่าถูกนำไปหลอมนะครับ หัวของมันเป็นในชิ้นแร่ชนิดนี้นั่นเองนะครับ ลาพิสลาซูรีนะครับ เป็นฟาโรห์เชื่อว่ามัน